สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่ร้านบ้านเลขที่ หกสิบเก้า ค่ะ จะเป็นร้านอาหารนะคะที่จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ก็สามารถทานอาหารได้ด้วย แล้วก็ลงไปเล่นน้ำในสระได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเขาจะมีทั้งโซนข้างในแล้วก็โซนริมสระนะคะ เดี๋ยวเราออกมาดูบริเวณริมสระกันดีกว่าค่ะสระว่ายน้ำที่นี่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ กว้างสบายค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ
I could never let you go.
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ
Even when I'm all alone, you got a hold of my mind, and I'll always let you know that I'm always
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ก่อนลงสระค่ะ ก็จะมีมุมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูป ให้เราได้เช็คอินค่ะ
No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you
ไปค่ะ เสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ ไปลงสระกันเลยดีกว่านะคะ
Hold on.